ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าบอกว่ามีวัตถุชิ้นหนึ่งที่ถูกหล่อขึ้นในเมืองอเล็กซานเดรีย ประเทศอียิปต์ เมืองเดียวกับที่พระนางคลีโอพัตราเคยครองอยู่กว่า 1,500 ปีมาแล้ว แล้ววันหนึ่งมันก็ถูกค้นพบในดินแดนที่เราเรียกว่าประเทศไทยในปัจจุบัน ห่างจากที่ผลิตออกมาเกือบครึ่งโลก คุณจะเชื่อไหม นี่ไม่ใช่เรื่องแต่งหรือตำนานอะไร มันเกิดขึ้นจริงที่จังหวัดกาญจนบุรีในปีพ.ศ. 2470 มีวัตถุโบราณชิ้นหนึ่งถูกขุดพบขึ้นมา มันเป็นตะเกียงสำริดขนาดเล็ก มีลวดลายประณีต ฝาปิดหล่อเป็นรูปหน้าเทพเจ้าโรมัน ด้ามเป็นรูปปลาโลมาสองตัวหันหน้าเข้าชนกัน ดูสวยงามจนแทบไม่น่าเชื่อว่ามันฝังอยู่ใต้ดินมันนานขนาดนั้น พอนักโบราณคดีส่งไปตรวจสอบคำตอบที่ได้กลับทำให้ทุกคนต้องตกใจ มันมาจากอเล็กซานเดรีย ศูนย์กลางอารยธรรมโรมันในอียิปต์ เป็นตะเกียงที่ผลิตในช่วงราชวงศ์ปโตเลมี และที่สำคัญกว่านั้นคือ มันเป็นตะเกียงโรมันชิ้นเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วคำถามก็เกิดขึ้น ทำไมมันถึงมาอยู่ที่นี่ ใครเป็นคนนำมา และที่สำคัญที่สุด เกิดอะไรขึ้นกับเมืองนี้ที่ทำให้มันหายไปจากความทรงจำของผู้คน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงเรียกแห่งการผจญภัย วันนี้เราจะไปไขความลึกลับของพงตึก สถานีการค้าโบราณที่เคยเชื่อมโลกตะวันตกกับตะวันออก เมืองที่เคยคึกคักด้วยพ่อค้าจากทั่วทุกมุมโลก แต่วันนี้กลับเหลือเพียงความเงียบงันและซากปรักหักพัง พงตึก ถ้าเราแปลตามตัวอักษรคำว่าพงก็คือพงหญ้าที่ขึ้นรกรุงรังคำว่าตึกก็คือซากอาคารเก่าแก่ที่ก่อด้วยอิฐและศิลาแลง รวมกันแล้วก็คือที่ที่มีซากตึกเก่าโผล่ออกมาจากพงหญ้า นั่นคือชื่อที่คนในยุคหลังเรียกมัน แต่ในอดีตมันไม่ได้เป็นแค่พงหญ้าร้าง มันเป็นชุมชนที่เจริญรุ่งเรือง เมื่อ 1,400 ปีก่อน ในยุคที่เราเรียกว่าสมัยทวารวดี พงตึกตั้งอยู่ริมแม่น้ำแม่กลอง ในตำแหน่งที่เหมาะเจาะมาก มันอยู่เกือบกึ่งกลางระหว่างเมืองสำคัญหลายแห่ง ทางทิศตะวันตกมีเมืองกาญจนบุรี ทางทิศตะวันออกมีเมืองราชบุรีและเมืองนครปฐม ทางเหนือมีเมืองคูบัว เมืองสิงห์และเมืองอู่ทอง ดังนั้นพงตึกจึงเปรียบเสมือนจุดพักระหว่างทาง เป็นสถานีการค้าที่ผู้คนแวะพักก่อนจะเดินทางต่อ มันไม่ได้เป็นเมืองใหญ่ที่มีกำแพงล้อมรอบหรือพระราชวังอลังการ แต่มันสำคัญด้วยเหตุผลอื่น นั่นคือตำแหน่งที่ตั้ง ในยุคนั้นการค้าขายระหว่างอินเดียกับดินแดนสุวรรณภูมิกำลังเฟื่องฟู พ่อค้าชาวอินเดียนำสินค้ามาขายทางเรือ ขึ้นฝั่งที่เมืองทวายในพม่า แล้วเดินทางบกเข้ามาทางด่านเจดีย์สามองค์ หลังจากนั้นก็ต้องเดินทางต่อไปยังเมืองสำคัญในสุวรรณภูมิ และพงตึกก็เป็นจุดพักที่สำคัญจุดหนึ่งบนเส้นทางนั้น ลองนึกภาพดูนะครับ เมื่อ 1,000 กว่าปีก่อน ที่ริมแม่น้ำแม่กลองตรงนี้มันคึกคักมาก มีเรือใหญ่เล็กจอดอยู่เต็มท่า พ่อค้าจากอินเดียคุยกันภาษาที่คนท้องถิ่นไม่ค่อยเข้าใจ บางคนเป็นชาวอินเดียผิวคล้ำ บางคนอาจเป็นลูกครึ่งกรีกโรมันอินเดียที่สืบเชื้อสายมาจากพ่อค้าที่เดินทางข้ามโลก พวกเขานำสินค้ามาขายทั้งเครื่องเทศ ผ้าของใช้ต่างๆ และแน่นอนว่ามีทั้งของมีค่าจากโลกตะวันตกด้วย สิ่งของที่พบในพงตึกบอกเล่าเรื่องราวนี้ได้ดี นอกจากตะเกียงโรมันแล้ว ยังพบพระพิมพ์ดินเผา พระพุทธรูปฝีมือช่างอมราวดีจากอินเดีย พระพุทธรูปแบบคุปตะ พระนารายณ์สี่กร สลักจากศิลา และสิ่งของอีกมากมายที่มาจากหลายวัฒนธรรม มันเป็นภาพของการหลอมรวมทางวัฒนธรรม เป็นจุดที่โลกตะวันตกกับตะวันออกมาพบกัน เป็นสถานที่ที่ผู้คนจากหลายเชื้อชาติหลายภาษามาแลกเปลี่ยนกัน ไม่ใช่แค่สินค้า แต่รวมถึงความคิด ความเชื่อ และวัฒนธรรมด้วย แต่วันหนึ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไป แม่น้ำแม่กลองเปลี่ยนทางเดิน ลำน้ำเดิมเริ่มตื้นเขิน เส้นทางการค้าเปลี่ยนไป และผู้คนก็ค่อยๆอพยพออกไป ทิ้งให้พงตึกกลายเป็นเพียงซากปรักหักพังท่ามกลางพงหญ้า เรื่องราวของพงตึกเริ่มกลับมาสู่สายตาผู้คนอีกครั้งในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 แต่จริงๆ แล้วมันถูกกล่าวถึงมากก่อนหน้านั้นแล้ว ในปีพศ 2386 มีกวีคนหนึ่งเดินทางผ่านพงตึก เขาชื่อสามเณรกลั่น เป็นศิษย์และบุตรบุญธรรมของสุนทรภู่กวีเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เขาแต่งบทกวีชื่อนิราศพระแท่นดงรัง และได้เขียนถึงพงตึกไว้ เขาเขียนว่า แล้วจากท่ามาถึงตรงคุ้งพงตึก อนาถนึกสงสัยได้ไต่ถาม ท่านผู้เฒ่าเล่าต่อเป็นข้อความ ว่าตึกพราหมณ์ครั้งแผ่นดินโกสินทร์ราย แต่ตึกมีที่ริมน้ำเป็นสำเนียก คนจึงเรียกพงตึกเหมือนนึกหมาย จากบทกวีบอกเราได้ว่า ในยุคนั้นชาวบ้านเล่าต่อกันมาว่า ที่นี่เคยมีตึกพราหมณ์ เป็นสถานที่ที่ใช้ประกอบพิธีกรรม หรืออาจเป็นที่อยู่ของกลุ่มชนที่นับถือศาสนาพราหมณ์ แต่ตอนนั้นมันก็เหลือแต่ซากปรักหักพัง ท่ามกลางพงหญ้าและโคลนริมน้ำ หลังจากนั้นอีกหลายสิบปี ในปีพศ 2470 ศาสตราจารย์ยอสเซเดส นักโบราณคดีชื่อดังชาวฝรั่งเศส เดินทางมาสำรวจพงตึก เขาเล่าว่า ขณะที่เดินทางไปสำรวจที่พงตึก มีชาวบ้านหลายคนเข้ามาหา พร้อมกับเอาสิ่งของที่พวกเขาขุดพบออกมาให้ดู ชายคนหนึ่งเอาพระพิมพ์ดินเผาออกมา อีกคนเอาโถดินเผา แล้วก็มีอีกคนหนึ่งเอาวัตถุสำริดชิ้นหนึ่งออกมา
ศาสตราจารย์เซเดสเล่าว่า วัตถุชิ้นนั้นมีลวดลายสะดุดตาตั้งแต่แรก เป็นตะเกียงขนาดเล็ก ฝาปิดหล่อเป็นรูปหน้าเทพเจ้าที่เขาไม่เคยเห็นในศิลปะอินเดียหรือศิลปะท้องถิ่น ด้ามจับหล่อเป็นรูปปลาโลมาสองตัว มีลวดลายใบปาล์มประดับอยู่ มันแตกต่างจากสิ่งที่เคยพบในพื้นที่นี้อย่างสิ้นเชิง เขาซื้อตะเกียงนั้นมา ส่งไปให้นักวิชาการตรวจสอบ และคำตอบที่ได้กลับมาก็ทำให้ทุกคนต้องตกตะลึง มันเป็นตะเกียงศิลปะกรีกโรมัน ผลิตขึ้นที่เมืองอเล็กซานเดรีย ประเทศอียิปต์ ในช่วงราชวงศ์ปโตเลมี ราวพุทธศตวรรษที่ 6 หรือกว่า 1,500 ปีมาแล้ว การค้นพบนี้เปลี่ยนทุกอย่าง มันบอกเราว่า พงตึกไม่ใช่แค่ชุมชนเล็กๆ ธรรมดา แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายการค้าขนาดใหญ่ที่เชื่อมโลกเข้าด้วยกัน ลองคิดดูนะครับ ตะเกียงใบนี้ถูกหล่อขึ้นในเมืองอเล็กซานเดรีย หนึ่งในเมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกโบราณ เมืองที่ห้องสมุดใหญ่ที่สุดในยุคนั้น เมืองที่พระนางคลีโอพัตราเคยครองอยู่ เมืองที่เป็นศูนย์กลางการค้าระหว่างโรมกับตะวันออก แล้วมันก็เริ่มต้นการเดินทางที่ยาวไกล บางทีมันอาจถูกซื้อโดยพ่อค้าชาวอินเดียที่มาค้าขายในอเล็กซานเดรีย พวกเขาล่องเรือข้ามทะเลแดง ผ่านอ่าวเปอร์เซีย ข้ามมหาสมุทรอินเดีย มาถึงชายฝั่งอินเดีย หรือบางทีเจ้าของเดิมอาจเป็นนักผจญภัย ลูกครึ่งกรีกโรมันอินเดีย คนที่เกิดในเมืองท่าริมมหาสมุทรอินเดีย จากพ่อที่เป็นพ่อค้ากรีกกับแม่ที่เป็นชาวอินเดีย เขาอาจเดินทางไปมาระหว่างตะวันตกกับตะวันออกนำสินค้าไปขาย และตะเกียงนี้ก็เป็นหนึ่งในข้าวของที่เขาพกมาด้วย จากอินเดียมันก็เดินทางต่อ ขึ้นเรือไปยังเมืองทวายในพม่า แล้วเปลี่ยนเป็นการเดินทางทางบก ผ่านด่านเจดีย์สามองค์ ลงมายังพงตึก เส้นทางนี้ไม่ได้ง่ายดายเลย มันต้องข้ามภูเขา ลุยป่า ฝ่าฝนและแดด ใช้เวลาเป็นสัปดาห์หรืออาจเป็นเดือน แต่สำหรับพ่อค้าในยุคนั้นมันคุ้มค่า เพราะสินค้าจากตะวันตกมีราคาสูงมากในตะวันออก และตะเกียงใบนี้ก็มาถึงพงตึก บางทีมันอาจเป็นของพ่อค้าที่พักที่นี่ชั่วคราว บางทีมันอาจเป็นของขวัญที่มอบให้ผู้นำท้องถิ่น หรือบางทีมันอาจเป็นของที่ใช้ในพิธีกรรม เพราะตามประเพณีของกรีกโรมัน ตะเกียงมักถูกใช้ในพิธีบูชาผู้ตาย โดยมีการจุดไฟบนหลุมฝังศพ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใด มันก็ถูกฝังอยู่ที่พงตึก และอยู่ที่นั่นนานกว่าพันปี จนกระทั่งถูกขุดพบอีกครั้งในคริสตศตวรรษที่ 20 การค้นพบตะเกียงโรมันทำให้เราเห็นภาพใหญ่ มันบอกเราว่า โลกในยุคโบราณเชื่อมต่อกันมากกว่าที่คิด พ่อค้าเดินข้ามทวีป สินค้าหมุนเวียนไปทั่วโลก วัฒนธรรมแลกเปลี่ยนกัน และพงตึกเป็นหนึ่งในจุดบนแผนที่โลกยุคนั้น เป็นสถานีการค้าเล็กๆ ที่เชื่อมระหว่างอารยธรรมตะวันตกกับตะวันออกเข้าด้วยกัน
ในยุคที่พงตึกเจริญรุ่งเรือง มันคงเป็นภาพที่น่าทึ่งมาก ลองจินตนาการดูนะครับ เช้าตรู่แสงอาทิตย์เริ่มส่องผ่านหมอกบางๆ เหนือแม่น้ำแม่กลอง เสียงนกร้องก้องอยู่ในป่า แล้วก็เริ่มมีเสียงผู้คนคึกคัก เรือเล็กเรือใหญ่จอดอยู่เต็มท่า มีเรือที่บรรทุกสินค้ามาจากท้องถิ่น ทั้งข้าว ผลไม้ ไม้กฤษณา และมีเรือที่มาจากไกล เรือของพ่อค้าอินเดียที่นำเครื่องเทศ ผ้า ของใช้จากต่างแดนมาขาย ชาวบ้านพากันออกมาค้าขาย แลกเปลี่ยนสินค้ากัน เสียงผู้คนพูดภาษาต่างๆ ปนกันไป มีภาษาท้องถิ่น ภาษาอินเดีย และอาจมีภาษาอื่นๆ ที่แปลกหูด้วย ใจกลางชุมชนอาจมีศาลาสำหรับพักผ่อน มีที่พักสำหรับพ่อค้าที่เดินทางมาแต่ไกล มีโกดังเก็บสินค้า และอาจมีสิ่งก่อสร้างที่ใช้ประกอบพิธีกรรม ทั้งพุทธศาสนาและพราหมณ์ เพราะในยุคทวารวดี ผู้คนนับถือทั้งสองศาสนาปะปนกันไป โบราณวัตถุที่พบบอกเล่าเรื่องราวความหลากหลายนี้ได้ดี มีพระพุทธรูปฝีมือช่างอมราวดีจากอินเดียที่มีรูปแบบเฉพาะตัว มีพระพุทธรูปรูปคุปตะที่แสดงถึงอิทธิพลจากอินเดียเหนือ มีพระนารายณ์สี่กรสลักจากศิลาที่บอกว่ามีผู้นับถือพราหมณ์อยู่ด้วย และแน่นอนว่ามีตะเกียงโรมันที่บอกว่าวัตถุจากโลกตะวันตกก็มาถึงที่นี่ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้มาถึงโดยบังเอิญ มันเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายการค้าที่กว้างใหญ่ พงตึกอยู่ในตำแหน่งที่สมบูรณ์แบบ มันอยู่กึ่งกลางระหว่างเมืองสำคัญ มันอยู่ริมแม่น้ำแม่กลอง ซึ่งเป็นเส้นทางน้ำที่เชื่อมกับเมืองอื่นๆ และมันอยู่บนเส้นทางบกที่เชื่อมจากพม่ามายังสุวรรณภูมิ พ่อค้าที่เดินทางจากเมืองทวายต้องพักที่นี่ก่อนจะเดินทางต่อไปนครปฐมหรือเมืองอื่นๆ พ่อค้าจากเมืองใหญ่ก็มาที่นี่เพื่อซื้อสินค้าที่นำมาจากตะวันตก เมืองเล็กๆ รอบๆ ก็ส่งสินค้าท้องถิ่นมาขายที่นี่ มันเป็นจุดศูนย์กลางของการแลกเปลี่ยน ไม่ใช่แค่สินค้า แต่รวมถึงข่าวสาร ความรู้ ความเชื่อ และวัฒนธรรม คนที่มาจากที่ต่างๆ มาพบกันที่นี่ พวกเขาแบ่งปันเรื่องราว เล่าถึงดินแดนที่พวกเขาเคยไป แลกเปลี่ยนความคิด และสร้างสายสัมพันธ์ข้ามวัฒนธรรม และในช่วงเวลาหนึ่ง พงตึกอาจเป็นหนึ่งในสถานที่ที่คึกคักที่สุดในลุ่มแม่น้ำแม่กลอง มันไม่ได้เป็นเมืองใหญ่ แต่มันสำคัญ มันเป็นจุดที่โลกมาบรรจบกัน แต่แล้วทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป
ไม่มีใครรู้แน่ชัด แต่ในบางจุดของประวัติศาสตร์ แม่น้ำแม่กลองเริ่มเปลี่ยนทางเดิน ธรรมชาติทำงานแบบที่มันเคยทำมาตลอด น้ำหาทางที่ง่ายที่สุด พัดพาตะกอนไปสะสมที่อื่น เปลี่ยนแปลงภูมิประเทศเรื่อยๆ ลำน้ำเดิมที่เคยไหลผ่านพงตึก เริ่มตื้นเขิน เรือใหญ่เข้าไม่ถึงแล้ว แม้แต่เรือเล็กก็ต้องลำบาก พอขาเริ่มหาเส้นทางใหม่ เส้นทางบกที่เคยผ่านพงตึกก็ถูกเปลี่ยนตามไปด้วย ผู้คนเริ่มใช้เส้นทางอื่นที่สะดวกกว่า ค่อยๆ พงตึกเริ่มเงียบลง เรือมาน้อยลง ผู้คนค่อยๆ อพยพออกไป บ้างก็ไปเมืองอื่นที่ยังเจริญอยู่ บ้างก็ไปหาที่ใหม่ริมแม่น้ำสายใหม่ ตึกที่เคยคึกคัก เริ่มร้าง หญ้าขึ้นปกคลุม ต้นไม้งอกทะลุฝา เวลาผ่านไป 10 ปี 20 ปี 100 ปี จนกระทั่งพงตึกกลายเป็นเพียงซากปรักหักพังท่ามกลางป่า แต่เรื่องราวของมันยังไม่จบ มันฝังอยู่ใต้ดิน รอวันที่จะถูกค้นพบอีกครั้ง วันนี้ถ้าคุณเดินทางไปพงตึก คุณจะพบกับความเงียบ มีโบราณสถานกระจัดกระจายอยู่ในพื้นที่ บางส่วนยังคงอยู่ในสภาพที่พอจะมองเห็นรูปร่าง บางส่วนเหลือเพียงฐานศิลาแลงที่โผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน โบราณวัตถุที่สำคัญส่วนใหญ่ถูกนำไปเก็บไว้แล้ว บางชิ้นอยู่ที่วัดดงสักไม่ไกลจากพงตึก บางชิ้นอยู่ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร รวมถึงตะเกียงโรมันใบนั้น ที่วันนี้จัดแสดงอยู่ในตู้กระจก เป็นสักขีพยานของเส้นทางการค้าข้ามโลกที่เคยผ่านมา พงตึกเปิดให้เข้าชมฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ก็ไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่ มันอยู่ห่างจากเมืองกาญจนบุรีประมาณ 33 กิโลเมตร ไม่ได้อยู่บนเส้นทางท่องเที่ยวหลัก ไม่มีป้ายบอกทางชัดเจน ไม่มีศูนย์บริการนักท่องเที่ยว มันเหมือนกับว่าพงตึกกำลังถูกลืมเลือนไปอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะแม่น้ำเปลี่ยนทางเดิน แต่เพราะเราไม่ได้ให้ความสนใจ เราไม่ได้เล่าเรื่องราวของมัน แต่เรื่องราวของพงตึกสำคัญ มันบอกเราว่า ดินแดนที่เราเรียกว่าไทยในปัจจุบันไม่ได้โดดเดี่ยว มันเป็นส่วนหนึ่งของโลก มันเชื่อมโยงกับอารยธรรมอื่น ๆ มาตั้งแต่พันกว่าปีก่อน มันบอกเราว่าผู้คนในอดีตกล้าหาญ พวกเขาเดินทางข้ามภูเขา ข้ามทะเล ฝ่าอันตราย เพื่อแสวงหาโอกาส เพื่อค้าขาย เพื่อแลกเปลี่ยน และมันบอกเราว่าไม่มีอะไรยั่งยืนตลอดไป เมืองที่เคยเจริญรุ่งเรืองก็อาจร้างไปได้ เส้นทางการค้าที่เคยคึกคักก็อาจเปลี่ยนไป แต่เรื่องราวยังคงอยู่ ถ้าเรายังจำมันได้ ตะเกียงโรมันใบนั้นเดินทางมาไกลกว่าครึ่งโลก มาจากเมืองอเล็กซานเดรียในอียิปต์มาถึงพงตึกในกาญจนบุรี มันฝังอยู่ใต้ดินนานกว่าพันปี แล้ววันนี้มันยังคงอยู่ในพิพิธภัณฑ์ เป็นสักขีพยานของเส้นทางที่เชื่อมโยงโลกเข้าด้วยกัน แล้วมีอีกกี่เรื่องราว กี่เมือง กี่ชุมชนที่เราไม่เคยรู้จัก ที่กำลังถูกลืมเลือน ที่รอให้เราไปค้นพบอีกครั้ง พงตึกเป็นเพียงชิ้นหนึ่ง แต่มันบอกเราว่าประวัติศาสตร์ไม่ได้อยู่ไกลตัว มันอยู่รอบๆตัวเรา ในดินแดนที่เราเดินผ่าน ในเรื่องราวที่รอการเล่า บางทีวันหนึ่ง พงตึกอาจถูกขุดค้นอย่างจริงจัง อาจมีการสำรวจอย่างเป็นระบบ อาจพบสิ่งที่น่าอัศจรรย์กว่าตะเกียงโรมัน หรือบางทีมันอาจยังคงเงียบงันต่อไป ค่อยๆสูญหายไปตามกาลเวลา แต่อย่างน้อยวันนี้เราก็รู้เรื่องราวของมันแล้ว เรารู้ว่ามันเคยเป็นสถานีการค้าที่เชื่อมโยงโลกเข้าด้วยกัน เรารู้ว่ามันเคยคึกคักด้วยผู้คนจากหลายวัฒนธรรม และเรารู้ว่ามันยังคงอยู่ รอวันที่เราจะกลับไปหามัน